สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SCBS Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมสุกิจอุดมศิริกุลนะครับ แล้วก็ยังอยู่กับซีรีส์ในเรื่องของการปรับตัวในยุคโควิดให้เป็น winner นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะไปคุยกับอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ เป็นธุรกิจด้านอาหาร แต่เป็นอาหารประเภท snack นะครับ ก็คือบริษัทของเถ้าแก่น้อยนะครับ โดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ คือคุณจิรพงษ์สันติภิรมย์กุลนะครับ ท่านเป็นกรรมการและรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ให้เวลากับทาง SCBS นะครับ ผมแอบดูราคาหุ้นของเถ้าแก่น้อย ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากราคาหุ้นตอนนี้กลับไปอยู่ในช่วงต้นปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า นักลงทุนค่อนข้างจะมีความคาดหวังนะครับ ก็เลยอยากจะขอเรียนถามพี่เลยก็แล้วกันว่าโฟกัสในช่วงสถานการณ์ช่วงเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์ ตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์มาจนถึงช่วง open ตอนนี้มันมีการฟื้นตัวยังไงบ้างครับพี่ หรือว่าได้รับผลกระทบหรือเปล่า หรืออาจจะไม่กระทบก็ได้
คือถามว่ากระทบไหมเนี่ยของเราเนี่ยมันค่อนข้างกึ่งๆเพราะตอนที่มันมีสถานการณ์ COVID-19 เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนั้นที่ผู้คนก็เริ่มที่จะเหมือนคล้ายๆว่าแตกตื่นบ้างว่าเฮ้ยต้องไปช็อปข้าวของช็อปอาหารอะไรเข้าบ้านอะไรพวกนี้
กลัวขาดแคลน
ถ้าถามว่าโดยภาพรวมเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เรากระทบแน่นอนคือต่างประเทศนะครับเพราะตอนนี้พอร์ตของจีนเราเนี่ยต้องถือว่าประมาณเกือบเท่ากับไทยแล้ว สัดส่วนยอดขายเรา100เนี่ยคือ ขายในไทย40จีนเนี่ยนะครับช่วงตอนที่ยังไม่มีโควิดเราก็คาดว่าก็ใกล้ๆกับ40 39นะครับ 39% แล้วที่เหลือก็เป็นประเทศอื่นๆนะครับอีกประมาณ 10-20% ช่วงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทางทีมผู้บริหารโดยเฉพาะคุณต๊อกเนี่ยแกบอกเลยว่าให้ต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าจีนเนี่ยมันส่งสัญญาณมาจากเดิมเฉลี่ยที่ตาม commitment ที่เคยคุยกันว่าโอเคเฉลี่ยเดือนละประมาณ200ตู้เนี่ย ในเดือนกุมภาเนี่ยรู้สึกเขาตอนแรกจะ zero เราก็โอเคคุยไปคุยมาก็ลดลงไปประมาณ 50% 60% ก็เฉลี่ยจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใจว่ายอดของจีนเนี่ยมัน drop จากเดิมนะครับตามเรียกว่าตาม normal เนี่ยประมาณ 20-30% นะครับที่มองกันแบบนั้นแต่เราคิดว่า second half เนี่ยน่าจะดีน่าจะกลับมาหลังจากที่เขากลับมาแล้วนะครับ แต่ factor ที่มันมีผลก็คือเรื่องของรอบ2นะครับโดยเฉพาะตอนที่ปักกิ่งมีผลในตัวตลาด ซิมันตี้หรืออะไรต่างตอนนั้นมันก็เลยทำให้ว่าเอ้ยก็ชะงักหรือตะกุกตะกักไปบ้างคราวนี้ในส่วนของบ้านเราเองเนี่ยพอในช่วงล็อกดาวน์ตอนนั้นเนี่ยสินค้าอุปโภคบริโภคแน่นอนเขาก็คงซื้อพวกเคมาม่าเนื้อสัตว์หรืออาหารกระป๋องอาหารกระป๋องอย่างเงี้ย
ครับ ของจำเป็น
มันจะเป็นสัดส่วนใหญ่
อืม
แต่ถามว่า snack มีไหมก็ยังมีครับ potential เพราะว่าแต่ถามว่ามัน drop ไหมในแง่ของ consumption consumer เนี่ย drop นะครับเพราะว่ายอดขายในประเทศพอช่วงปลายไตรมาส1หรือไตรมาส2เนี่ยชัดเจนครับว่ายอดขายลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยก็เลยทำให้ว่าเราก็ต้องปรับตัวซึ่งในปรับตัวตอนนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือยอดขายเนี่ยแน่นอนเราคงทั้งปีเนี่ยมันคงไม่ได้ไปตามเป้าที่เราตั้งขายเรา
อืม
drop ประมาณถ้า year over year เนี่ย drop ไปประมาณ 14% นั้น
14%
14 14 นะครับ
ครับ
นั้นตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือทางทีมบริหารโดยว่าคุณต๊อกแกมองเลยเฮ้ยถ้าเซลล์ไปไม่ได้สิ่งที่เรามองก็คือ bottom line ทำยังไง
อืม
ก็เลย strategy มันก็เปลี่ยนไปว่า
ครับ
เราก็มาโฟกัสในเรื่องของ cost efficiency กับ profitability ให้มากขึ้น
อืม ครับ
ครับ
อืม
ซึ่งในแง่ของตัว TKN บริษัทแม่บริษัทเดียวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็
ครับอืม
มีการโฟกัสเรื่องของ factory overhead ซึ่งพอ Q1 มันออกมาก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเราถ้า
ครับ ครับ
year over year ก็ถือว่ายังได้ดีกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ อันนั้นคืองบ consolidate อีกธุรกิจหนึ่งที่เราก็
อืม
concern ก็คือเถ้าแก่น้อยแลนด์ซึ่งพอเถ้าแก่น้อยแลนด์เนี่ยพอแน่นอนครับพอโควิดปิดประเทศล็อกดาวน์นู่นนั่นนี่
อืม
ยอดรายได้ศูนย์หายไปหมดนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวธุรกิจใหม่เราคือตัวฮิโนยะข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มันก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนห้าง
อยู่บนห้างอืม
พอห้างปิดปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ปรับตัวกันค่อนข้างมาก
ครับ
แน่นอนในเรื่องของ delivery เรื่องของแรงต่างเราก็พยายามที่จะไล่ทำแล้วก็สิ่งที่เรามองในตอนช่วงนั้นก็คือ ทำอย่างไรก็ได้ที่จะต้องมีกระแสเงินสดเข้ามาเลี้ยงในส่วนนี้นะครับ
อืม
ก็มีเรื่องของการที่ทำโปรโมชั่นในเรื่องของ delivery อะไรต่างๆก็ได้ผลมาพอสมควรแต่ถามว่ายังเป็น
อืม
bad side นะครับก็คือยังไม่ได้เกณฑ์หรืออะไรต่างๆเพียงแต่ว่า ก็มีงานให้เด็กๆมีอะไรต่างให้ทำกัน
คือพูดง่ายๆคือส่วนที่เป็น snack ที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมเราก็กระทบเป็นเรื่องของผลกระทบของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่อาจจะหยุดบริโภคถูกไหมครับอันนี้ผมก็ยังกำลังจะเรียน
ช่วขณะใช่ครับชั่วขณะครับ
ชั่วขณะกำลังจะเรียนถามถึงเหตุการณ์ว่าเรียนถาม ที่ว่าจริงๆพฤติกรรมของผู้บริโภคในจีนในไทยในช่วงที่ มัน peak ของโควิดเนี่ยเหมือนกันถูกไหมครับก็คือเขาก็เลือกบริโภคสิ่งที่คิดว่าจำเป็นต้องบริโภคก่อน
ใช่ครับ
อย่างนั้นถูกไหมครับมันเลยทำให้มีการชะลอตัวเพราะจริงๆของเราก็เป็นอาหารจริงๆเราก็น่าจะกระทบไม่เยอะแต่จริงๆแล้วมันมีส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นช่วงสั้นๆที่เขาก็หยุดบริโภคเหมือนกันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกครับแล้วพอตอนที่จีนเขาเริ่มคลายล็อกดาวน์ โลจิสติกที่เขาเริ่มกลับมาโอเคในช่วงต้นๆน่าจะเป็นสักประมาณเดือน
อืม
พฤษภาเมษาพฤษภามั้งครับที่โอเคทางผู้ค้าเราก็เริ่มมีออเดอร์กลับไปยังอยู่จากเดิมอย่างที่ผมพูดนะครับถ้า normal คือประมาณ200ตู้เนี่ยตอนนี้ average ในตอนตั้งแต่เดือน June เนี่ยเราก็จะได้เห็นประมาณ 180-200 แน่นอนนะครับรวมถึง second half เนี่ยมันเป็น
อืม
high season นะครับก็คิดว่าน่าจะได้
อืม
แต่ถ้าถามว่าเทียบกับแผนเดิม
อืม
original ตอนที่เรายังไม่มีโควิดเนี่ยแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงชัดเจน
คือแผนเดิมยังไงเราคงต้องหวังเติบโตอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแผนใหม่ตอนนี้คือหวังกลับให้ใกล้เดิมให้มากที่สุดพี่บอกว่าจริงๆตอนที่มันแย่ๆนี่มันอาจจะลงไประดับ
ก็ครับ
50% นะครับหรือต่ำกว่าแต่ตอนนี้มันใกล้ๆระดับที่เป้าที่เราตั้งเอาไว้แล้วสำหรับอันนี้สำหรับในเมืองจีนนะฮะ คือถ้าเรามองรวมกันทั้งไทยแล้วก็ทั้งจีนแล้วก็ตัวของ snack เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยหรือในช่วง recovery เนี่ยพี่มองว่ามันจะกลับไปที่ระดับเดิมได้ไหมฮะ
น่าจะได้ถ้าไม่มี factor แรกคือ
อืม
รอบ2กับ factor ที่2คือตัวสต็อกในช่วงตอนที่มัน
ครับ
slow down แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราค่อนข้างจะ
อืม
push เขานะครับว่าน่าจะกลับมานะครับในตลาดจีนนะครับ
ส่วนธุรกิจของเถ้าแก่น้อยแลนด์จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เข้าใจทำให้เข้าใจง่ายๆคือมันเป็นเรื่องของร้านถูกไหมฮะซึ่งก็จะ
แล้วก็ร้านขายของที่ souvenir
ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการเปิดปิดเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวโดยตรง
ถูกต้องครับก็เป็นลักษณะการที่เราก็วางแผนมาค่อนข้างเยอะโอเคถามว่ามาตรการคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ยเราก็ต้องไป push เรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากเหมือนกันแต่ในตัวของเถ้าแก่น้อยแลนด์เองจริงๆตอนนี้เราก็มีทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ขายทั้งออนไลน์แล้วก็ขายทั้งในลักษณะที่ว่าจัดบูธนะครับเหมือนกับจัด kiosk เช่า space ในช่วงที่คนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยหรือต่างๆพวกนี้
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะกระตุ้นตลาดในประเทศในช่วงหลังๆเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการที่เราจะหาพวก new product มา launch มันจะมีทั้ง seaweed product แล้วก็ non seaweed product ซึ่งมันก็มีโฟกัส new product ทั้งในประเทศกับต่างประเทศที่เราจะทำซึ่งต่างประเทศเนี่ย
อืม
ผมยกตัวอย่างก็ได้ว่ามันมีอย่างรสชานมไข่มุก สาหร่ายรสชานมไข่มุกซึ่งก็
ครับ
หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันทำได้แต่ขายดีที่สิงคโปร์นะครับในเมืองไทยไม่มีส่วนตัวที่เป็นตัว
อืม
non seaweed product นะครับที่ว่าเป็นพวก protein base ตัวอย่างของ protein base ก็คือ whey powder แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็เราก็มองอีกแง่มุมหนึ่งตัว non seaweed product ที่เป็น snack หรือเป็น food อื่นๆ แล้วเราจะ co-brand กับเขาอีกช่องทางที่เราคิดว่าจะช่วย
อืม อืม
impulse ตลาดในประเทศ
ผมฟังดูเร็วๆเนี่ยดูเหมือนเราจะเห็นกลยุทธ์อยู่2ด้านนะครับด้านแรกจะเห็นในเรื่องของการเพิ่ม efficiency เพิ่มช่องทางในการขายผ่านออนไลน์
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ควบคุมค่าใช้จ่ายให้มันสมเหตุสมผลนั่นคือกลยุทธ์แรกซึ่งตรงนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการลดผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นอันที่2เนี่ยเป็นเรื่องของ product ใหม่ก็น่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายผู้บริโภคอาจจะเป็นกลุ่มใหม่หรือกลุ่มเดิมซึ่งได้มีการทดลองกับบริโภคใหม่ๆน้ำหนัก2อันนี้มันก็คงจะเรียกว่าประคองหรือว่าช่วยทำให้สถานการณ์ในช่วงที่เหลือเนี่ยมันดีกว่าไม่ทำอะไรอันนี้คือสิ่งที่ทางบริษัทคงจะคาดหวัง
ครับ
พฤติกรรมผู้บริโภคในต่างประเทศนะครับมันมีจุดไหนที่ผมเรียนถามง่ายๆคือว่าการตอบรับหรือว่าความนิยมนะครับการบริโภค
ครับ
snack ของเรานะฮะ เป็นตัวของสาหร่ายที่เป็น base เนี่ยมันมีพฤติกรรมมีการพัฒนาการอะไรยังไงเปลี่ยนแปลง ยังไงบ้างไหมครับถ้าเทียบกับช่วงแรกๆที่เราได้เข้าไปทำนะครับ
อันนี้ในส่วนของจีนเนี่ย นะครับ แกมองว่ามันเหมือนกับตอนที่แกเริ่มมาทำเมืองไทยต้นๆเพราะคนจีนเนี่ยประชากรยังเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น จีนเนี่ยถือว่าบริโภคสาหร่ายนะครับต่อคนต่อแผ่นเนี่ยขนาดจะยังไม่ถึง1แผ่น นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันตรงส่วนนี้ก็เลยมองว่ามันยังมี
ใช่
room ยังมี opportunity ในการที่เราจะ expand ไปต่างๆตอนนี้
อืม
product ที่เป็นสาหร่ายนะครับถ้าเป็นถือว่าเป็น food เนี่ยก็คือเป็นพวก side dish เป็นพวกที่ไปห่อซูชิ พวกนั้น
อืม
ถือว่าโอเคทุกคนรับทราบรู้กันแล้วแต่ตัวที่เป็น snack
ครับอาหารญี่ปุ่นอืม
ตัวที่เป็น snack เนี่ยเป็นอีกตลาดหนึ่งซึ่งถามว่าเราเองตอนที่เข้าไปลุยตลาดจีนเนี่ยเรา positioning เราเป็น premium import
อื ม
mass premium import snack นะครับแล้วก็คนจีนพอยุคใหม่เนี่ยก็เหมือนสมัยก่อนที่เราถ้าพูดถึงขอโทษนะครับคือเรื่อง Pringles เวลาซื้อ
อืม
Pringles ไปกินเพื่อนฝูงเห็นแบบนั้นคนจีนก็คงคล้ายๆกันที่ว่าพอถือเสี่ยวเราปั่นแล้วดูแล้วมันเท่ นะครับ
อืม
นั้นเราคิดว่ายังมีโอกาสสำหรับในเรื่องของจีนในเรื่องของชาติในเอเชียแล้วกันนะครับที่คุ้นเคยกับสาหร่าย
ครับ
แต่ในส่วนของสหรัฐเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่เรามองถึงก็คือในเรื่องของ mainstream เราทำยังไงที่จะต้องการที่ให้อเมริกันจริงๆเนี่ย รู้จัก seaweed culture
อืม
นอกเหนือจากที่ว่าไปกินเป็นซูชิเราก็เข้าไปในฐานะที่เป็น
ครับ
snack สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือโอเคเรามีแบรนด์ โนระนะครับที่ว่าถือว่าเป็นแบรนด์ที่เราจะไปลุยทางพวก mainstream อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ก็ต้องพูดว่ามันตลาด snack สหรัฐนี่ใหญ่ ใหญ่มากนะครับ seaweed ยังเป็น category ที่ยังอาจจะยังไม่นิดเดียวยังไม่เยอะมากนะครับประมาณ 150 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีตลาดซีวีนะครับของเราเข้าไปเนี่ยมันยังไม่ถึงเศษเสี้ยว
ครับ
เราก็เลยมองว่าตรงส่วนนี้ถ้าเราการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับอันนี้จากทีมที่สหรัฐส่งมาก็คือมันมีนิตยสารเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าวีแกน ก็คือเหมือนพวกมังสวิรัติหรือพวกอะไรต่างๆเขาก็มี
ครับ
top 10 top 20 snack ที่ว่าเอาไปลงในนิตยสารเราติดหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นลักษณะของ ลุยตลาด snack ในสหรัฐได้นะครับก็มี potential
อืม โอเคครับก็เห็นภาพชัดเจนนะครับถ้าเราสรุปผมจะขออนุญาตสรุปกับพี่ว่า ในมิติของการฟื้นตัวเนี่ยเราเห็นแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เรามีกลยุทธ์ที่จะทำในส่วนทั้งการเพิ่มรายได้และก็มีในส่วนของการที่จะบริหารต้นทุนค่าใช้จ่ายเพื่อเพิ่ม
ครับ ต้องครับ
bottom line ของเราแล้วก็การกระจายตลาดของเราตอนนี้ก็หลักๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบคือเรามีในประเทศ 40% ในจีนสัก 40% นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็หลายประเทศแต่ว่า <coughs> สหรัฐก็เป็นตลาดหนึ่งที่ เราให้ความสำคัญ
โฟกัส
New Normal ของธุรกิจของเถ้าแก่น้อยนะฮะหรือว่าธุรกิจอาหารเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างจากนี้ไปครับ
คือถ้าพูดผมแบ่งเป็น2ตลาดนะครับคือถ้าตลาดในประเทศเนี่ยคำว่า new normal เราเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าเราลุยคิดว่าในเรื่องของออนไลน์เพราะเรามองว่าตลาดออนไลน์บ้านเราเนี่ยในส่วนของ snack เนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนต่างประเทศอย่างจีนสั่งสาหร่าย3ห่อเขาก็มาส่งห่อเดียวก็ไปส่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ของเราเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องเป็นเบลเป็นแพ็คอะไรต่างๆแต่ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางทีม
อืม อืม ใช่
ของเรานะครับทีมขายของเราก็เริ่มที่จะไปโฟกัสอีกส่วนหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็คิดว่านอกเหนือจากสาหร่ายในประเทศซึ่งเราคิดว่าก็ยังมี snack อื่นๆหรือ food อื่นๆจับมือกันได้ co-brand กันได้เพราะเราก็ถือว่าแบรนด์เราค่อนข้าง strong ก็มีแผนครับที่ว่าเราจะมีตัว co-brand สำหรับตัว new product ที่จะ on shelf ใน CVS นะครับประมาณปลาย
อืม
Q3 เนี่ยนะครับก็ลองดูแต่เป็นตัวที่ว่าอาจจะไม่ใช่สาหร่าย
มันฟังดูแล้วโดยสรุปผมว่าที่เห็นชัดๆเลยในเมืองไทยนี่ก็คงจะเป็นเรื่องช่องทางออนไลน์ส่วนในอเมริกานี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปในเทรนด์ของพวก
ครับ
เขาเรียกว่าวีแกนออร์แกนิกซึ่งเชื่อเลยว่าที่นั่นจะแรงมากแล้วก็เร็วมากการ
ออร์แกนิก
ความนิยมของผู้บริโภคคงเร็วมากส่วนตลาดอื่นๆก็ดูเหมือนจะเป็นลักษณะของการขยายไปกับพันธมิตรนะ
ครับ
เป็นการ introduce product ของเราให้กับลูกค้าได้รู้จักมากขึ้น อยากจะให้พี่ช่วยสื่อสารฝากทิ้งท้ายให้นักลงทุนนิดนึงคนที่เป็นแฟนคลับของหุ้น TKN ปีนี้อยากให้เขาติดตามยังไงบ้างครับ
คือ TKN ต้องบอกว่า story ของคุณต๊อบเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวที่สร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวหุ้นที่เราเอาเข้าบริษัทหรือต่างๆเนี่ยเราแคร์กับตัว shareholder ค่อนข้างเยอะแน่นอนครับทุกคน expect ในเรื่องของไม่ว่าจะยอดขายหรือกำไรนะครับแต่
อืม
ที่บอกนะครับ strategy ที่เราปรับสำหรับปีนี้ต้องบอกเลยครับยอดขายเนี่ยผมว่ามันเป็นทุกธุรกิจนั้นสิ่งที่เรา strategy second half เนี่ยเราจะโฟกัสเรื่องของ cost efficiency สองคือในเรื่องของตัว
อืม
selling marketing expense นะครับเราก็ปรับ strategy ในปีนี้ของเราหลังจากที่มี จากเดิมที่ทุกปีจะมีหวือหวาว่า presenter แต่ละปีคือใครนะครับให้แฟนคลับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าถ้าโควิดหายเนี่ยผมว่าคุณต๊อบยังไงก็คงจะมาสร้างเซอร์ไพรส์เรื่องพวกนี้อีกนะครับคงไม่มี
ครับ
ก็ในส่วนของราคาหุ้นก็ต้องบอกครับเราทำต้องการให้
ครับ
performance ของบริษัทดีที่สุดนะครับส่วนราคามันจะวิ่งจะเหวี่ยงอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับว่าลองใช้พิจารณาการลงทุนมีความเสี่ยงครับ
ครับ อันนี้ ครับก็ปล่อยให้ราคาเป็นไปตามสภาวะตลาดแล้วกันแต่เราหน้าที่เราดูแลเรื่องของธุรกิจของเราอย่างดี
ครับผม
ครับโอเคครับวันนี้ก็ชัดเจนได้ทุกมิตินะฮะทั้งในส่วนของธุรกิจทั้งในส่วนของเรื่องของสิ่งที่นักลงทุนคาดหวังแล้วก็จะติดตามต่อไปยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เวลากับทาง
ครับ
SCBS นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ